สวัสดีครับอยู่กับรามแบกกล้องวู้
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับสาว
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แป๊บเดียว อีดอกมึงอย่าทาย ปาก
นึกว่าขึ้นไปแล้วเนี่ย
คืออะไรอ่ะว่าจะถักเปีย
ปากไม่แดงไม่มีแรง
เออ ลืมจ่ายตังค่าข้าว
ไอ้เหี้ยนี่เบี้ยวว่ะ
จะบิดเหรอ
เออบิดเหรอ
กูไม่เคยบิด
บิดเหรอ
กูไม่เคยบิด
อุ้ย
กูไม่เคยบิด
เองใช้ยังวะ
รามกูมีแบงค์ร้อยว่ะ
กูมีแบงค์ยี่สิบไอ้สัตว์แบงค์เดียว
ยัง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแลกกันเงินนะ
เออแต่ตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้มาเรามาทำอะไรกันนะ
วันนี้เรามาสอบครับ
สอบ
ใช่ครับสอบ
สอบอะไร
อย่าให้ลืม
สอบไปภาคไอ้สัตว์
สอบ สอบกลางภาคไม่ใช่เหรอ
ไปสอบกันดีกว่า
โอ้ย
กลางภาค
ไม่กลางภาคเราสอบไปแล้ว
เราสอบไปแล้วกลางภาค
ตอนไหนวะ
ก่อนอาทิตย์ที่เราจะก่อนสอบ
อ๋อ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 จำได้แล้วอังกฤษอะไร feel แบบว่าสอบอ่ะ
ไปวาร์ปกัน
ครับ
วาร์ปไหม เออไปเข้ากัน เออ มันแน่น ขับรถยังไม่ได้เลย อ่ะ ไปโน่นเลย ไปโน่นเลย
นอน
ไปโน่น ไม่ร้อนไม่ร้อนเกินใจกูหรอก
อาจารย์น่าสงสารชื่อไหนเลย
สวัสดีครับอาจารย์
เซนเซน
อุ้ยนั่งแถวหน้าเลย
อ่า สูตรมันแน่น
นี่ก็ถือกล้องมาตลอดเวลาแบล็กเมย์ใช่เหรอเอาศพฉันขึ้นกระทรวงใช่ไหมฉันปากดี
อยู่ในอยู่ใน YouTube ผมแล้วเรียบร้อย
โอ้โห
อ่ามันแน่น แน่น แน่น
แน่นเหมือนกันครับ
ไปสอบเถอะ นี้จะฟันแล้วอ่ะ
คนมันหล่ออะไรเงี้ย คนมันหล่อมันมันต้องหล่อเนาะหล่อสู้ๆเพื่อน
วันนี้เราก็สอบกันนะ สอบ
ผมก็สอบอยู่ทำข้อสอบยังทำข้อสอบยังครับ
ยังไม่ทำครับ
ทำไมไม่ทำครับ
ไม่รู้ครับผม
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ
มันเป็นความลับ <laughs> มันเป็นความลับทุกคน
สอบกันต่อมา
สอบกันต่อทุกคน
ไม่ มันถ่ายอยู่ ไอ้เหี้ยท่านกู
ไอ้รามอย่าอย่าลืมอย่าลืมถ้าถ้ามันถ่ายอยู่อย่าลืมตัดท่อนนี้ลงไปด้วย
กล้องมันแปลกๆอ่ะ มันมาแหละมันมืดแต่ด้านเนี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้ว
แน่นฟินเลยสวัสดีครับ
ด้วน
อะไร
ด้วน
ถ่ายสามนาทีเลยเหรอวะ
เล่นหน้าเหมือนไททันวิปริตเลย พี่เล่นท่าไหนครับ
ฮะ กูตีลังกาแบบสไปเดอร์แมนมาไอ้เหี้ยปีนปีนกำแพงอะเพื่อให้มันคล่องขึ้นนะไอ้สัส
ปีนกำแพงไงวะ
อ่ะนี่ไงนี่กำแพงปะกูมือไปเกาะแม่งเลย
โย่
โย่
ซูมไม่ได้วะ
โย่
หน้ายังขาวอ่ะแดดยังสวย
มีหนังยางวะมี
บนที่เซลฟี่ผ่านกล้องผ่านกล้องอีกที
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราพบกับรามแบกกอง
กูว่ากูกูว่ากูไม่ได้เปิดเลยนะหรือกูเปิดไปแล้ว
เปิดไปยังเปิดไปแล้วนี่เปิดไงแกไงเปิดอีกรอบสองนะคะโผล่ผ่ากันไปหนึ่งที
ส่งต่อ ส่งต่อไม้เด็ด
ไปเจอกันตอนพักกลางวันเลยครับผม พักกลางวันครับทุกคนไอ้แก๊กอยู่ไหนวะ
ฮะ
น้ำอะไร
แท็กซี่
ซื้อดิ
ไม่มีตังค์
เอาแป๊บซี่ใช่ไหม
กูได้คนเลี้ยงอ่ะ
กูไม่รู้กูจะกินอะไรอะดิอิ่มอยู่
ตั้งกับแป๊บซี่อะแดกไหม
วันนี้ไม่กดตู้เซเว่นเหรอ
ผมไม่มีตังค์นะช็อต
เหรอเราก็ช็อตเนาะ เติมน้ำมันไปสองร้อยไอ้เหี้ยนึกว่าจะเต็มถัง
ไม่เต็ม
ได้สี่จุดเก้าเก้าแล้วก็เศษอีก
กูก็กินไป
ไม่ถึงห้าลิตรอ่ะ
ไปได้รอบเดียวถ้าแบบ
เราเราเราเจอเพื่อนเรา
มันพูดได้ปะ
ありがとうございます。おしにとはすべしがらしだ。
ไปหาคนอื่นต่อดีกว่า
อืมสภาพหน้าตอน
สวัสดีครับ ทำอะไรครับ
กินข้าวครับหิวข้าว
แดกอะไรอ่ะ ไปดีกว่าเฮียเพื่อนกูรอแล้ว อันนี้จะทำอะไรต่อ
ไม่รู้
มีมาม่าไปมาม่าบอก
กินมาม่าอยู่แต่มันต้องไปเติมตังค์
ไอ้ตอนนั้นมึงซื้ออะไร
จำไม่ได้บัตรหรือน่าจะบัตรนะ
เฮ้ยแต่ก็ต้องไปแลกตังค์ก่อนดีไปแลกบัตรก่อน
เออ
โทรหาพ่อมึงเหรอ
ไป เดี๋ยวแลกตังค์กันก่อน
นี่นะคะไอต้ามันไม่ยอมมาเรียนนะคะทุกคนมันป่วยทางการนะคะทุกคน แก๊กเลยต้องเป็นผู้รับเคราะห์ในการทำงานอื่นๆนะคะ
ไปเถอะ ไปไปซื้อมาม่ากัน รอเพื่อนกินข้าวอยู่ ไหน กินอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ไอ้เหี้ยมันให้น้องอันเดียวไอ้สัตว์
น้องเล็กด้วยนะ
อย่าบอกว่าโรงเรียนไหนอ่ะ อย่าอย่าอย่าขอร้องเดี๋ยวดังอย่าอย่าอย่า
รอขึ้นห้องเลยแล้วกันไม่ค่อยมีอะไรถ่ายอยู่แล้ววันเนี้ย
เออมีแต่สอบ
มันมีแต่สอบอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรถ่ายไปไปเจออีกวิชาหนึ่งเลยอังสอังกฤษ เว็บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้าง
เอาคนเจ็บมาก่อนไม่ตื่นเต้น
อืม ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้สอบผ่านทุกคน
วันนี้นะคะเรากำลังจะไปสอบอังกฤษ
โอ้นี่ไงอาจารย์อังกฤษก็อยู่นี่ไงจะบอกว่าจะไปสอบไหมอาจารย์อังกฤษก็อยู่นี่
เอาฉันไปยำแล้วมั้งเนี่ย
อยู่ในคลิปผมสองคลิปแล้วนะในคลิปที่สามช่องผม
ตามไปดู
ช่องผมเนี่ยแหละ
นี่ไงช่องรามแบกกล้องไง
เอาเหรอ
อืมช่องเดียวตลอดกาล จะปิดจะพี่อะไรเลยนะ แม่งจะปิดงัดหน้ากู
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพบกับรามแบกกล้อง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 
นู่นนู่นนู่น
อุ้ยเฮียแก๊ก
ไอ้เฮียแก๊กไอ้แก๊กเยี่ยวอยู่ ไปหาไอ้แก๊กดีกว่าไอ้เฮียแก๊กแก๊กทำอะไรอยู่แก๊ก แก๊กทำอะไรอยู่แก๊ก แก๊กทำอะไรอยู่แก๊ก
ไปเยี่ยวอยู่
แก๊กทำอะไรอยู่แก๊ก
ไปเยี่ยวอยู่
ไปแล้วเฮียไม่อยู่แล้วไปแล้ว แบตสิบห้าแบตสิบห้า ไอ้เคียวามา
ไหน ฉันเองวาบี้ รามแบกกล้องนะคะ
แม่งแม่งก็พูดกับทุกคนนะ
นะคะรามแบกกล้องเร็ว พูด พูดว่ารามแบกกล้อง
รามแบกกล้องค่ะ
เด็กการตลาดพูดหน่อยว่ารามแบกกล้อง รามแบกกล้องเร็วเร็ว มึงเราต้องไปโปรโมทช่องบ่อยๆแล้วนะ
โอ้ยเชี่ยแม่งก็โปรโมทไปตั้งสามสี่รอบแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับอารัญญา Channel ค่ะ
เฮ้ยแก๊กมาแล้วแก๊กมาแล้วแก๊กมาแล้ว เฮ้ยแก๊กเป็นไง
ครับ
อุ้ยพี่ ขอโทษไม่เจ็บหรอกตอนกูเป็นเลยครับ สวัสดีค่ะทุกคนสอบอังกฤษเสร็จแล้วค่ะ ง่ายมาก แล้วก็ง่วงมาก
กูใส่กางเกงดู
มันเยี่ยมเลย มาตายไปแล้ว
มีแค่พวกมึงสองคนเหรอ
ไอ้เหี้ย
บ๊ายบาย
ไอ้แก๊กอะกูลืมแก๊ก
แก๊ก อ่าตกใจเมื่อกี้มึงกระพริบตา ใช่ไหม
อืม
นี่คือคุณครูสอนภาษาอังกฤษเราค่ะ ที่เราเพิ่งสอบเสร็จ
อะไร
ผู้ที่ให้คะแนนเราและตัดสินชีวิตเรานะคะ ว่าเราจะผ่านไหม
ไปพักผ่อนกันดีกว่าครับทุกคน ย้ายห้องครับย้ายห้องครับแก๊กย้ายห้องครับแก๊กย้ายห้อง
ย้ายห้องครับ
เออ
ให้เปิด
อ่าตั้งแต่วันนี้สอบปลายภาคนะครับ เดี๋ยวเช็คชื่อแล้วเข้าสอบกันเลยนะครับ สอบปฏิบัติของคุณ แต่ character นะครับสมมติ
สอบกันก่อนนะครับทุกคน กี่โมงแล้ววะสี่โมงครึ่งเพิ่งสอบเสร็จดีปะล่ะ
ห้องเรียนหมดแล้ว
ห้องเรียนเปลี่ยนหมดแล้วอ่ะเนาะ
ห้องเรียนอยู่แล้วจะสิ
แอมเป็นไงบ้างครับสอบครับสอบเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย
เนี่ยอย่างเดียวเลย
เหนื่อยทุกวัน
จริงครับวิชาสุดท้ายสุดยอดเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาปิดจบกันนะครับทุกคน เสียน มาปิดมาปิดคลิปกูหน่อยดิ มาปิดคลิปกูหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยปิดคลิปกูหน่อยดิ มาปิดคลิปกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
ปิดคลิปบ๊ายบาย